สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้าสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็มีบรรยากาศของตลาดสดอำเภอปราสาทมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะค่ะสำหรับบรรยากาศในตอนนี้นั่นก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง และมื้อนี้นั่นก็สิพิเศษกว่าทุกมื้อเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็สิมีพระ มีพระสงฆ์มีสามเณรมาบิณฑบาตหลายๆเด้ค่ะพี่น้องสำหรับพระสงฆ์กับสามเณรนี่แม่อันดาบ่แน่ใจเนาะจ้าว่าเขาเจ้ามาจากวัดใด ที่แน่ๆแม่อันดาคิดว่าน่าจะเป็นการบวชภาคฤดูร้อนหรือเปล่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้คลิปนี้นั่นพี่น้องบางคนก็อาจจะเห็นไปแล้วเนาะจ้าว่าแม่อันดาได้ปล่อยไปแล้วรอบนึง บัดนี้ถามว่าเป็นหยังแม่อันดาจังได้เอาลงมาพากย์ใหม่ว่าติก็คือว่าคลิปแรกนั่นแม่อันดาได้ใส่เพลงเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้มันติดลิขสิทธิ์คันแม่นว่าติดลิขสิทธิ์นี่เฮาก็สามารถแบ่งรายได้ให้เขาได้ แต่ว่าบัดนี้มันมีขึ้นมาอีกช้อยนึงว่าคันแม่นว่าเฮาละเมิดสิทธิ์อีกอย่างหนึงก็เขาก็จะสามารถจำกัดการสร้างรายได้ของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้แม่อันดาก็เลยตัดสินใจลบคลิปออก เสร็จแล้วข่อยก็เลยเอามานั่งพากย์เอาเองเนาะจ้ะพี่น้อง ที่แรกนั่นข่อยก็กะว่าบ่ต้องพากย์หลายดอกติใส่เพลงเอาก็ได้ดอกว่าว่าซั่นคิดจังซั่นเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าในความที่ว่าเจ้าของบ่มีเวลาเนาะจ้ะข่อยก็เลยคิดว่าเฮ็ดง่ายๆแบบนั้นก็ได้ ได้รายได้บ่เต็มก็บ่เป็นหยังแม่อันดาก็คิดแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยมาคิดอีกอย่างหนึงว่าคันแม่นว่าเจ้าของถูกจำกัดการสร้างรายได้นั้นมันก็สิบ่คุ้มเนาะข่อยก็เลยว่าเอาโอเค เอามาพากย์ใหม่ก็ได้ บัดนี้อาจจะมีพี่น้องหลายคนที่ว่าเห็นแม่อันดาได้ถ่ายคลิปตลาดเช้าหรือว่าตลาดมืดลงหลายคลิปแล้ว ส่วนมากนั้นแม่อันดาก็สิลงเป็นคลิปสั้นเนาะจ้า พี่น้องบางคนก็อาจจะสงสัยว่าข่อยคือได้ถ่ายคลิปลงดูแท้ข่อยไปเฮ็ดหยังอยู่ที่ตลาดสดปราสาทว่าติก็คือว่าแม่อันดาไปเฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้อง แม่อันดากับพ่ออันดานี่พากันมาเฮ็ดงานพากันมารับจ็อบเนาะจ้าหมู่ข่อยนี่ก็สิพากันมาเฮ็ดงานแต่มืดพุ่นเด้พี่น้อง บัดนี้ตอนเลิกงานก็ประมาณเก้าโมงเนาะจ้า หลังจากที่ว่าข่อยเลิกงานแล้วนั้นข่อยก็เลยสิพากันมาเร่ขายของกันต่อ ถามว่าเป็นหยังแม่อันดาจังได้พากันเฮ็ดงานหลายว่าติพี่น้อง พี่น้องก็อาจจะฮู้เนาะค่ะว่าแม่อันดาซ่อมรถเบิดหลาย บัดนี้ช่วงนี้นั่นก็ขายของเงียบเนาะจ้า ขายไปขายมาแล้วว่าพ่ออันดาก็ได้แต่ค่าน้ำมันแม่จ้าพี่น้อง บัดนี้แม่อันดาเขาไปขายตลาดนัดคลองถม ยอดมันก็บ่ค่อยได้ปานใดแม่ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ขายของเงียบแฮงแม่ค่ะพี่น้อง แม่อันดาบ่แน่ใจว่ามันเป็นในช่วงปิดเทอมหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเศรษฐกิจบ้านเฮาตอนนี้ก็คือว่ามันบ่ดีเลยแม่ค่ะพี่น้อง ขายของก็เงียบเงียบแม่อันดาก็เลยบ่จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ บัดนี้ก็มาสบจังหวะกับตอนที่ว่าเจ้าของป่วยเจ้าของบ่สบายพร้อมพ่ออันดาก็เลยว่าเจ้าป่วยจังซี่เจ้าก็บ่ต้องไปขายตลาดนัดดอกเพิ่นว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้แม่อันดาก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดสั่นคันแม่นว่าบ่ให้ขายตลาดนัดเฮ็ดจั่งใดเฮาจังสิรอด บัดนี้ก็เลยมาคิดเห็นตอนที่ว่าเจ้าของไปจ่ายตลาด ตอนที่ว่าไปซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ดชาบูเสียบไม้นั่นล่ะค่ะพี่น้องข่อยจำได้ว่าข่อยไปนั่งคุยกับป้าใจ ไปนั่งคุยกับเล่าคุยไปคุยมาก็เลยว่าเอ้าป้าลูกน้องจะไปไสเบิดเจ้าคืออยู่คนเดียว ข่อยมาบัดใดข่อยก็คือเห็นเจ้าอยู่คนเดียวแล้วลูกน้องจะไปไสเบิดเพิ่นก็เลยว่าเอ้าลูกน้องป้าออกเบิดแล้วล่ะเกดเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะข่อยก็เลยว่าเอ้าแล้วผู้ใดส่งของให้เจ้าเพิ่นก็ว่ากันนี่ติป้าก็ฝากเขาแถวนี้ส่งให้ติเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะบัดห่านี้ข่อยคิดไปคิดมาข่อยก็เลยว่าเออว่าป้าใจเราบ่มีคนส่งของเราหาคนบ่ได้หรือว่าจังใดวะก็เลยลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าป้าอันป้ารับคนส่งของบ่ข่อยว่าสิให้พ่อใหญ่โอนไปเฮ็ดหั่นนาข่อยก็ถามเราจังซี่เด้พี่น้องตอนที่ว่าข่อยถามงานนั่นบอกข่อยบ่ทันได้ถามผัวข่อยพ่อคำเด้พี่น้องพอข่อยถามเลาแล้วเลาก็เลยว่าโอนมันสิมาเฮ็ดอยู่บ่มันลุกแต่มื้อใดนางเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะข่อยก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวข่อยสิถามเลาเบิ่งบัดนี้เอาโทรศัพท์ให้เลาคุยกับป้าใจคุยไปคุยมาจังใดล่ะว่าไปป้าไปครับว่าซั่นไปเย็นนี้เลยว่าซั่นข่อยก็เลยเอ้าข่อยถามข่อยบ่คิดว่าเลาสิไปแม่ค่ะพี่น้องบัดห่านี้พอแต่ว่าเจ้าของอันได้งานให้ผัวแล้วมื้อหลังมาเจ้าของบ่สบายเจ้าของอยู่บ้านบ่ได้ก็เลยต้องมากับเขาบัดนี้อยู่ไปอยู่มาก็เลยอันขอป้าใจเฮ็ดงานขอไปขอมาเลาก็จ้างข่อยข่อยก็เลยว่าเอามื้อละร้อยก็ได้ดอกป้าร้อยสองร้อยข่อยก็บ่ว่าร้อยเดียวข่อยก็บ่ว่าดอกข่อยก็เลยว่าจังซี่เนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าจักป้าสิจ้างจังได๋ค่าใช้จ่ายป้าก็หลายลูกป้าก็มาเลาก็ว่าจังซี่ข่อยก็เลยว่าเอาป้าข่อยบ่ได้อยากได้หลายปานนั้นดอกได้บ่ฮอดสามร้อยข่อยก็เอาได้ร้อยเดียวข่อยก็เอาข่อยก็เลยว่าจังซี่เนาะพี่น้องบัดห่านี้ป้าใจก็เลยตัดสินใจจ้างข่อยนี่ล่ะก็เลยได้ที่มาที่ไปของการไปเฮ็ดงานอยู่ตลาดสดอำเภอปราสาทเนาะจ้าเอาละค่ะสำหรับคลิปในมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ